เมื่อน้อง Emma จัดงานเทศกาลในป่า เราจะเจอกับอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ และชาวแกะอย่างเรานะคะก็ยังไม่จบกับน้อง
อืม
Emma ยิ้ม เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยอึ้งทึ่งกับความสวยของน้องไปแล้ว
ถูก ใช
ค่วามสวยแล้วก็มี story ที่แบบดูน่าค้นหาแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบชื่นชอบ
อืม
รอบนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาลองกันอีกสักหนึ่งคอ ว่าน้องเขาเนี่ยยังจะสวยจริงสวยจังอยู่หรือเปล่า
อืม เออ
ซึ่งน้อง Emma คอที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยก็มี
อืม
story เหมือนกันยิ้ม
ยังไงไหนเล่าสิ
ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้อง Emma เนี่ยเขาจะชวนเราไปเที่ยวงานเทศกาลในป่าลึกลับ
อ่า
แล้วเราเนี่ยก็จะไปค้นพบกับความน่าพิศวงมากมายเลย แต่จะเป็นอะไรก็ต้องติดตามดูกันนะคะ ตอนที่เราแกะกันนั่นเอง
อืม อืมแต่ถ้าดูจากแพ็กเกจดูจากกล่องแล้วก็ดูจากตัวต่างๆที่เขาแปะมาข้างกล่องเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้เนาะว่าน้องเนี่ยก็น่าจะมาจัดซุ้มเทศกาลให้เราได้ดูหลายซุ้มเลยทั้งแบบดูดวงมีขายบอลลูน
เยอะเลย ดวง มีลูกโป่งนะ
แล้วก็มีบ้านผีสิงโอ้โหอันนี้ตัวเด็ดของงานเทศกาล
ใช่ ซึ่งแต่ละอย่างอ่ะมันก็เป็นแบบ signature ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะไปเที่ยวงานวัดงานเทศกาลงานใดๆเนี่ยก็จะต้องแบบมีของเหล่านี้มีซุ้มเหล่านี้เนี่ยให้เราไปเดินชมกัน
อืม เออ อืมแต่ว่าถ้าเป็นไทยๆก็อาจจะเป็นมีรถไต่ถังอะไรแบบเนี้ย
<laughs> แล้วแต่ทางแล้วก็แบบมีนางเงือก
มีนางเงือกมีของแบบแปลกมีคนสามหัว
<laughs> ลอยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันว่าในป่าลึกลับแล้วก็งานเทศกาลของน้อง Emma เนี่ยจะมีความน่าสนใจจะมีความพิศวงอะไรรอเราอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นพูดมาขนาดนี้แกะกันเลยดีกว่ายิ้ม
ไป
ยิ้มดูที่แพคเกจจิ้งกันก่อน
อืม
ต้องบอกว่าสวยมากนะเพราะดูดิมีม้าหมุนด้วยซึ่งม้าหมุนต้องอยู่ในไหนก็อยู่ในงานเทศกาลนั่นแหละถูกปะ
อืม
แล้วก็สีเนี่ยเราชอบสีมากเลยมันมีความแบบลึกลับอะม่วงม่วง
ม่วงม่วง
ชมพูชมพูดูให้ค้นหาจริงๆอะแล้วเนี่ยดูตรงป้ายดิเอมม่ามีไฟด้วยงานวัดแน่นอน <laughs> ใช่ใช่
อืม เออเหมือนแบบว่าจัดในเวลากลางคืนอะไรประมาณเนี้ย
พบค่ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแกะดูข้างในกันดีกว่า
เออ อ่ะมา
แล้วรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่ากล่องเนี่ยขนาดเนี่ยใหญ่กว่าคอที่แล้วอีกนะ
เริ่ม ใหญ่จริงตอนเราได้มาคือแบบ
บึ้ ม
นี่น้องมีเท่านี้จริงไหมหรือน้องมีมากกว่านี้เออ
กี่ตัว พอเท่าที่ดูเนี่ยก็คือจะมี6ตัวธรรมดาเนาะแล้วก็ secret เนี่ย2ตัวก็มี secret ธรรมดาแล้วก็ซุปซีนั่นเองวันนี้ซุปซีจะแตกอีกปะ
อืม อืม คาดหวังอะไรอะกู
<laughs> เฮ้ยหวังดิอุ๊ย
อุ้ย
ใหญ่จริงทุกคน
ทุกคน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากยังกับเป็นแบบพวงกุญแจอะ
ใช่กล่องเล็กเนี่ยก็จะเหมือนกับธีมกล่องใหญ่แล้วเนาะมีความแบบชมพูม่วงๆแบบธีมงานวงงานวัดงานเทศกาลใดๆต่างๆเพราะฉะนั้นนะแกะกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราแกะแบบคู่เหมือนเดิม
อืม แกะคู่ไหม
ใช่จะได้ลุ้นไปพร้อมกันนะ
วันนี้ดวงจะไปตกที่ใคร
นั่นสิเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเป็นคนแกะได้ซุปสี่โอเคมาพร้อมยัง
เพราะแก่แล้วอะ
โอเคเอาละ อ่ะแกะเลย 3
สองหนึ่ง
2 1 นี่ได้กล้อง เริ่มของยิ้มก่อนละกัน
โอเคได้ได้ได้
มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวของยิ้มเนาะ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะยิ้ม
ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Melancholic Clown นะคะ หรือว่าตัวตลกที่โศกเศร้านั่นเอง
ดูหน้าน้องเศร้าจริง
โอ้เศร้านะ
แล้วก็การ์ดของน้อง Emma ก็มาเหมือนเดิมใช่ปะก็คือจะมี 2ใบเนาะใบแรก่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับน้องตัวนั้นๆ
ใช่ ใช
อีกใบหนึ่งก็จะเป็นของค่ายให้สแกน QR code ว่าแบบของแท้แน่นอนอะไรประมาณนั้นเนาะ
อืม ใช่
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ detail ของน้องตัวนี้ ตัวนี้ต้องบอกว่าหนักมาก
หนักจริง
หนักมากนะคะทุกคนคือเท่าที่ดูเนี่ยคือมันแบบโหคือตัวใหญ่แล้วก็หนักจริงนะคะ แล้วก็ detail เนี่ยก็เป็นน้อง
อืม
Emma ที่อยู่ใน character ของตัวตลก แล้วก็ไม่ได้ตัวตลกแบบ
อืม
happy มีความสุขนะ แต่ตัวตลกที่แบบน่าเศร้า
อืม อื
ตามชื่อที่ยิ้มบอกหน้าน้องเศร้ามาก
ม อืม
แล้วก็ signature ตัวตลกก็ต้องจมูกแดงใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วน้องก็ทำมือแบบเหมือนกับเท้าแก้มอะแบบอุ้ยเซ็งๆอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
แล้วสีต่างๆแบบสดใสนะ ถึงแม้จะดูน่าเศร้าแต่สีมันสดใสมากทุกคนสีฟ้าสีม่วงแล้วก็นั่งอยู่บนเหมือนเป็นลูกเต๋าเนาะนี่ที่ต้องทอย
อืม อืมเหมือนเป็นกล่องอันนี้ด้วยกล่องปริศนาหรือเปล่า
อ๋อโจ๊กเกอร์อะไรปะ
เออ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะแล้วก็อุ้งเท้าเหมือนเดิม
signature ของน้อง
น่ารักมากๆเลยค่ะกับน้องตัวแรกเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากยิ้มเพราะปกติแล้ว
อืม
character ตัวตลกอ่ะมันก็จะเป็นคนที่แบบคอยสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นใช่ปะทำใบหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลาแต่ตัวเนี้ยเหมือนกับน้องกำลังจะสื่อว่าคนที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นเนี่ยเขาก็เศร้าเป็นเหมือนกัน
ใช่ อืม อืม
คนเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเนาะเราก็ต้องมีมุมอ่อนแอกันบ้างนั่นเอง
อืมใช่เนี่ยก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าคนที่มีบุคลิกร่าเริงแจ่มใสสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆอยู่ตลอดเนี่ยเวลาเขาเศร้าเขาเสียใจหรือเขาร้องไห้อะเขาจะแบบน่าสงสารมากอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูแลเพื่อนคอยสังเกตเพื่อนเนาะว่าเพื่อนเนี่ยโอเคหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราชอบค่ะมาต่อกันที่ตัวที่2ค่ะตัวนี้นะก็เป็นตัวที่เราแกะได้
อืม
แล้วก็มาใน character แบบเป็นกล้องถ่ายรูป
เออ
ชื่ออะไรนะตัวนี้
ตอนนี้ชื่อว่า Emma Camera
อ่ะก็คือตามนั้นเลยเป็นแบบใช่
กล้องเอมม่าเออ
แล้วอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น detail ที่ดีมากยิ้มคือตอนที่เราดูนะเราก็แบบชอบตัวนี้เหมือนกันอะเห็นแล้วรู้สึกมันแปลกดีนานๆทีจะได้เห็นกล่องสุ่มมาใน
อืม อืม
character แบบเป็นกล้องถ่ายรูปอะ
เออไม่ใช่มาแบบ art toy แบบนี้
ใช่แล้วเขามีลูกเล่นนะทุกคนตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยพอเปิดออกมาปุ๊บเจอกับอะไร
นางเอมม่า
ใช่เจอกับน้องเอมม่านะทุกคนน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ปุ่มตรงเนี้ยก็กดลงได้เหมือนกัน
เออกึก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 
ใช่แต่ก็ไม่ได้กดแล้วไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
<laughs> กดเฉยๆนะทุกคนแล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยเท่าที่อ่านมาเหมือนกับเขาจะส
อืม อุ่า
มลายก็แล้วแต่ว่าจะได้เป็นลายไหนเนาะและนี่ก็กดได้แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนอันนี้ก็หมุนได้เหมือนกันแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน
สุ่มลาย ไม่มีอะไร แต่ว่าก็
<laughs> เหมือนเป็นลูกเล่นเฉยๆว่าอุ๊ยฉันกดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสวยไหมก็คือสวยนะมันแปลกตา
อ่าอ่าโอเค อืมอืม
แต่ตัวเนี้ยใครอยากได้ตัวเนี้ยก็คือต้องไปเลือกกล่องที่มันเบาๆหน่อยเพราะว่าน้ำหนัก2ตัวเนี้ยต่างกัน
ต่างกันมาก
มากทุกคนอันเนี้ยก็จะเบาๆหน่อยค่ะยิ้มถามก่อนเวลาเราไปเที่ยวเราต้องทำอะไร
ถ่ายรูปสิคะ
ถ้าไม่ถ่ายรูปก็แสดงว่าไปยังไม่ถึงถูกปะ
เออเช็คอินเออ
เช็คอินก่อนอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เรารู้สึกว่าน้อง
อืม
Emma เขาก็อยากทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการบันทึกภาพความทรงจำดีๆให้กับทุกคนนั่นเอง
อื ม
ก็คือน้อง Emma ชวนเราไปเที่ยวงานเทศกาลในป่าลึกลับแล้วใช่ปะเขาก็อยากจะถ่ายภาพให้เรา
อ๋อแบบว่าเก็บไว้นะเธอมาแบบที่เทศกาลของฉัน
เป็นที่ระลึก ใช่ ใช่ภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพที่ดีเนาะหรือไม่แน่อาจจะมีผีสิงอยู่หรือเปล่าไม่แน่เหมือนกัน <laughs> ไปเวนั้นเลย
เออแบบถ่ายภาพออกมาแล้วอาจจะมีใครไม่ได้รับเชิญอยู่ในภาพ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นป่าลึกลับไงอันนี้ก็ไม่แน่เพราะว่าเราไม่เห็นภาพเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ถ้าใครได้ไปเที่ยวกับน้อง
เออ อืม
Emma นะคะก็เอามาบอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไปกันต่อ ทุกคนอะแกะคู่เหมือนเดิม
อุ๊ยโอ้โหมาเป็นแบบนี้ใครไม่รู้บ้างเอ่ย
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ใครไม่รู้บ้างคะ
อะ แกะเลยหนึ่งเลย
โอเคหนึ่งสองสามว้าว
อุ้ยสวยมากอะตัวยิ้มก่อนเลยละกัน
สวยมาก โอเคมาได้เลย และตัวนี้ที่เราได้นะคะ ตัวที่ 3 ก็มีชื่อว่า Portrait of an Astrologer หรือว่าภาพวาดของแม่หมอ
อ่ะก็จริงเพราะว่าเป็นงานเทศกาลอ่ะก็ต้องเจอคนรับดูดวงดูดวงไหมจ๊ะน้องดูดวงไหม
ดูดูไหมจ้าดูดูไหมจ้าขอมือหน่อยจ้า
20 20ขอมือก็คือไม่ได้ขอจับมือขอดูดวงหน่อย
ขอดูดวง
อ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวที่ detail ดีมากแล้วก็สวยมากนะคะก็คือเขามาในแบบ
อืม
character แบบอยู่ในกรอบรูปเนาะ
อืม
เป็นกรอบรูปแต่จริงๆก็เป็นภาพวาดนั่นแหละแล้วก็มีน้อง Emma เนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วดูเครื่องหัวน้องดิ
สวยมาก
มีดาวก็คือเขาเป็นแม่หมอเขาก็ต้องแบบมีดาวถูกปะ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นแบบนักโหราศาสตร์
ใช่ศาสตร์นี้มันก็เกี่ยวข้องกับดวงดาวอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีตรงเนี้ยหมวกอะทุกคน
น่ารัก
แล้วหมวกมันก็แบบมีกากเพชรเล็กๆด้วยนะ
อ๋อ
ไม่ได้ลงสีแบบเรียบๆแต่ว่ามีกากเพชรเล็กๆแล้วก็ในมือเนี่ยก็ถือดอกกุหลาบเนี่ยเรารู้สึกว่า
อืมอืม
detail มันแบบเหมือนมัน pop up ออกมาจากตัวภาพอะออกมาจากกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากอะ
อืม นี่นึกถึงอะไรรู้ปะ กรอบรูปในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อเหรอที่มันแบบเคลื่อนไหวได้
<laughs> เดี๋ยวเคลื่อนไหวได้
อ่ะมีกลิ่นนะและข้างหลังนะก็แบบมีขาตั้งด้วยยิ้ม
อืม เอออันเนี้ยน่ารักมาก
แล้วเมื่อกี้ลองเอาไปแปะกับโทรศัพท์อ่ะมันดูดอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงมากนะเพราะว่าตัวน้องอ่ะมันก็หนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบมีที่ดูดกันที่มันค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงนะถึงจะแบบดูดน้องไปกันได้นั่นเองค่ะอันเนี้ยยิ้มเราไปอ่าน
อ๋อ อืม อ่า อืมอืมอืม อืม
design concept มา
อืม
แล้วเราเจออันนึงที่เรารู้สึกว่าชาวกล่องจุ่มทุกคนจะต้องอยากได้น้องตัวนี้
ยังไง
ก็คือเขาบอกว่าน้องตัวนี้เนี่ยทำออกมาเพื่อเพิ่มโชคในการแกะกล่องสุ่มให้กับทุกๆคน
ตาลุกแล้วนะเมื่อกี้
อ่ะ ก็คือใครได้น้องเนี่ยก็จะเพิ่มความโชคดีให้แกะได้แบบตัว
อ๋อ
secret อะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะวางไว้ข้างบนเลยตรงกลาง
เอาต้องบูชาแล้ววะ
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยก็คือขึ้นชื่อเหมือนกันแต่ช่วงหลังๆอาจจะแบบได้นิดนึงแหละ
อ่า
แต่ก็อาจจะไม่บ่อยเราอยากได้แบบแกะอันไหนก็ได้อันนั้นจะเป็นไปได้ปะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ <laughs> เออไม่กล้าพูด
<laughs> ไม่กล้าพูดเลยเหรอ เสียงอ่อน
เสียงอ่อนเสียงแบบ
เพราะว่าพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดเรามันก็จะเป็นนายเราแล้วใช่ปะคือถ้าเราไม่ได้มันก็จะเขินๆนิดนึงนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราได้
เออ
secret ในคอต่อๆไป โดยเฉพาะคอนี้ด้วย
เดี๋ยว อีกสองกล่องน้องออกมาแล้วแสดงว่าน้องเพิ่มพรให้เราแล้ว
อีก 2กล่อง ก็ไปลุ้นกันต่อค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่4ทุกคนตัวนี้ชื่อว่า
อืม ตัวนี้ชื่อว่า Haunted House หรือว่าแบบบ้านผีสิงแต่ว่าไม่ใช่บ้านผีสิงแบบฝรั่งแต่เป็นสไตล์จีนๆ
ผีจีน
ผีกองกอยไหม
ใช่ ก็คือท่านี้อยู่แล้วแหละ ท่านี้เป็น signature ของผีจีนเลยนะ ที่ต้องมาในท่านี้ แล้วก็แบบผีจีนจะต้องมีอะไร
อืม
เหมือนมียันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมาแปะ
เออแปะสะกดไว้
เนี่ย
ฮ่า
และเนี้ยแกะได้ด้วยยิ้ม
เอ้ย
เป็นแม่เหล็กแบบนี้เลยวันไหนไม่อยากเป็นผีและถอดออก
เท่อะ เอาได้เลย
ก็เลยเดินได้เลย แต่เรารู้สึกว่ามันน่ารักตรงไหนรู้ป่ะ เครื่องหัว คือเอมม่าเนี่ย
อืม
ความน่ารักของน้องเขาก็อยู่ที่เครื่องหัวแหละ เครื่องหัวเขาจะแบบจัดเต็มตลอดอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อันเนี้ยก็แบบเป็นโบอะแล้วก็ห้อยตรงเนี้ย
น่ารั ก
ตุ้งติ้งตุ้งติ้งคือเป็นผีที่น่ารักเกิน แล้วก็มีหมวกด้วยนะ
อืม
หมวกแบบนี้ก็หมวกแบบสไตล์จีนอยู่แล้วถูกปะ
เออใช่
แล้วชุดก็แบบสีน่ารักนะ ท่าก็เป็นผีอยู่แล้วมีหางมานิดนึง
อืม
ตัวเนี้ยถ้าไม่ติดว่าแบบเป็นผีเราก็รู้สึกว่าเขาทำได้น่ารักเหมือนกันนะน้องตัวนี้เนี่ยดูผ่านๆอาจจะคิดว่าน้องเป็นผีจีนธรรมดา
อืม อืม
ก็แบบก็ผีอะ
อืม
แต่จริงๆแล้ว story ของน้องเนี่ยน่าสงสารกว่านั้นอีกยิ้ม
ทำไมอ่ะ
ก็คือน้องเขาอะเสียสละตัวเองเพื่อความรัก
อ
แล้วน้องเนี่ยก็ต้องเฝ้าปราสาทผีสิงนี้เพียงลำพัง
ื ม โอ้ยสงสาร
แล้วก็รอให้ใครสักคนเนี่ยมาช่วยปลดปล่อยน้องออกจากความเศร้าครั้งนี้เป็นไง
โอ้น่าสงสา
story ก็คือน้องเนี่ยแบบต้องอยู่คนเดียวอะนะทุกคน
ร
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
น้องก็กำลังมองหาใครสักคนมาช่วยน้องนั่นเอง ดูได้จากยันเห็นปะ
เป็นคำว่า love
เนี่ย
แต่รู้ไหมว่าจริงๆน้องมองหาใคร
มองหาใคร
มองหาพี่แกรนเดอะสตาร์สงสัยเธอสะกดใจฉั
<laughs>
นประมาณนั้น
ชอบมากนอกบทอะชอบมาก เก่งมากไปเรื่อยที่หนึ่ง number one โอเค
<laughs>
ไปกันต่อ ตอนนี้นะก็เหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วยิ้ม
มาดูกันว่าน้อง Emma เขาจะให้โชคกับเราหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือ2ตัวที่เป็นตัวธรรมดาเนาะก็คือตัว Snake Charmer กับ Hydrogen Balloon
ถ้าไม่นับ secret เนาะ
ถ้าไม่นับ Secret ถ้าไม่นับ Secret
แต่ต้องบอกว่าตัวลูกโป่งเนี่ยก็คือมันจะมีเวอร์ชั่นธรรมดากับสีพิเศษด้วย
อืม
สีพิเศษเนี่ยก็จะเป็น secret ธรรมดา แต่ว่าซุปซีเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบเป็นเทพอะไรอย่างนี้เนาะดูจากมงกุฎใดๆ
เออ เพราะเขาชื่อว่า Statue of the Forest Goddess เป็นรูปปั้นของป่านี้อะไรประมาณเนี้ย
ก็ดูแบบเข้าป่าแล้วก็ต้องแบบมีเทพคอยดูแลคอยปกป้องอะไรอย่างนี้อยู่เนาะแกะเลย
เออ ใช่ไหม ไม่กล้าพูดแล้ว
3
3 2 1เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นสีธรรมดาหรือสีพิเศษ
สีธรรมดา จบแล้ว
น้องไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ไม่ให้ยืนอยู่กลางห้องแล้วไปอยู่ที่อื่นเลย
นะ
ตัวที่ 5 ของเรานะ ก็ดูแล้วน่าจะรับบทเป็นคนขายลูกโป่งท่านหนึ่ง
อืมใช่เพราะว่าตัวเนี้ยชื่อว่าไฮโดรเจนบอลลูนก็คือตรงกับ character น้องเลยก็คือแบบว่าคนขายลูกโป่งนั่นเอง
หรือไม่แน่อาจจะเป็นคนซื้อก็ได้ไม่รู้เป็นคนซื้อหรือคนขายนะทุกคนมาดู detail ของน้องตัวนี้นะ
เออ
แน่นอนมีลูกโป่ง
มีลูกโป่ง
ลูกโป่งอันนึงก็เป็นแบบลายหัวใจ ก็คือน่าจะแบบเป็นสไตล์ที่น้องชอบเลยหัวใจแบบนี้นะคะ
อืม
อีกลูกนึงก็จะเป็นสีครีมๆหน่อยแต่คือเขาลงสีให้มันมีความแบบวิงวิงด้วยนะ แล้วน้อง Emma ของเราเนี่ยก็สวมหมวกแบบนี้ด้วยอะที่แบบ
เออหมวกเขาเรียกอะไรหมวกเปเล่ปะ
หมวกแบบจิตรกรน้อยท่านหนึ่งแล้วก็มีโบใดๆนะ
เออ
มีโบที่หัวไม่พอ ต้องมีโบที่คอด้วย
โอ้ยคออืม
ก็คือ detail ดีใจนะคะ แล้วก็ชุดเนี่ยก็แบบกระโปรงยาวลากพื้น
น่ารัก
สวยมาก แต่อันเนี้ยตัวที่เรารู้สึกว่าแบบแปลกตาไปก็คือเขามีการลงสีแบบไล่สีที่มือที่เท้าแบบเนี้ย คือปกติจะไม่ค่อยเห็นเนาะ
อ๋อเหมือนเป็นแบบเด็กน้อยผิวอมชมพูงี้หร่อ
ใช ก็แบบสวยๆ ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่า
อืม
เป็นผีหมด
เอ้า
ไม่ใช่ secret ก็ผีหมดไง ไล่เลยป่านี้
โกรธเกิน
ป่านี้ไม่น่าเดิน ไม่ไปหรอกงานเทศกาลเนี้ยไม่ไป <laughs> สำหรับน้องตัวนี้นะ เราคิดว่าน้องน่าจะเป็นนักท่องเที่ยว เวลาไปเที่ยวงานวัดงานเทศกาลเนี่ย ก็ต้องซื้อลูกโป่งมาเป็น prop ถ่ายรูปเดินเที่ยวงานก็แบบมีความสุข
อ๋อ
ต้องถามยิ้มว่าเวลายิ้มไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม
ยิ้มเคยซื้อลูกโป่งมาปะ
เคยเวลาไปงานแบบงานวัดเด็กๆอ่ะ
เหมือนกันเคยไปเหมือนกัน
ก็เลยว่ามาซื้อลูกโป่งให้หน่อยพอมาซื้อเสร็จปุ๊บก็คือผูกข้อมือ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบหลุดลอยหายไป
ลอย
แล้วลูกโป่งงานวัดอะมันจะแบบของงานไทยนะ ต้องบอกว่าเป็นของที่ไทย
อืม
มันจะมีแบบ character การ์ตูนหลายตัวโดเรมอน
เออ อื
อะไรเงี้ย โอ้ย
มหัวโต
มีหลายตัวนี้นะคะ
หลังๆเขาเริ่มมีเนี่ยนะน้องหมาเดิน
มีขา
จูงหมา
มีขา
มีขา
ก็คือไม่ได้ห้อยไปข้างบนแล้วนะลูกโป่งตอนนี้ก็คือพาเดิน
อะไรเงี้ย เออ เออพาเดิน
ลากพื้นไปอ่ะ
อืม
ก็ว่ากันค่ะ และตัวสุดท้ายของเรานะคะ แน่นอนว่าไม่ใช่ secret แต่เป็นตัวธรรมดา
อืม
ธรรมดาก็คือเป็นหมองูนั่นเอง
ใช่เพราะว่าตัวนี้เขาชื่อว่า Snake Charmer หมองูไหนขอเพลงที่มูงูสิ
อีกเหรอ วันนี้รู้สึกชอบร้องเพลงอะ สงสัยต่อไปเนี่ยไม่ทำแล้วรายการแกะกล่อง
ไม่ทำละเออ
ไปร้องเพลงแทนอ่ะมาดู
ร้องเพลงดีกว่า
detail ของน้องตัวนี้บ้างนะคะ เรารู้สึกว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ detail สวยมากของคอนี้เลยอะ
อืม อืม
เราว่าถ้าความสมมงอะตัวนี้รู้สึก detail ดีใจที่สุดเลย ก็คือแบบ
อืม
เยอะอะแล้วก็จัดเต็มดูดิ เครื่องหัวมีงูจริงๆ เขาเรียกว่ามีมงกุฎปะ
มงกุฎงู
ม งกุฎงู เป็นแม่หมองูเลย feel นั้นเลยอะ
นั่งอยู่บนแท่น
เป็นแท่น แล้วก็ที่ขาก็แบบมีแบบกำไลข้อเท้าแบบนี้ด้วยและตัวสุดท้ายนะคะก็คือหมองูของเรานั่นเอง
อืม
แต่เราไปอ่านมายิ้ม
อืม
design concept อีกแล้ว แล้วตัวเนี้ยคือเขาไม่ใช่เป็นหมองูธรรมดา
อืม
คือหมองูทั่วไปอ่ะเขาต้องมีการเป่าปี่ปะแต่น้อง
อ่า
Emma ตัวเนี้ยคือเขามีพลังเยอะมากเลย คือเขาเนี่ยสามารถแบบนั่งอยู่เฉยๆก็คือเรียกงูมาได้เลย
เฮ้ย นี่มันทายาทสลิธีรินหรือเปล่า
อาจจะใช่
ปวดหัวปะ
ก็อาจจะใช่ เพราะว่าน้องเขาเป็นเอลฟ์ไงเขาก็มีพลังหลายด้าน
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีพลังในการเรียกงูได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง Emma และงานเทศกาลของเธอ
อืม
ต่อไปก็จะถึงคิวของ top one ของแต่ละคนและให้ยิ้มเลือกก่อน
ในใจเนี่ยถึงแม้น้องจะไม่ให้โชคเราก็ยัง love น้องคนนี้อยู่
detail เนาะ detail ดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มัน detail ดีอ่ะน่ารักแล้วก็แบบน้องเอามาตั้งได้ด้วยอ่ะเออก็รู้สึกว่าน่ารักอืม
มีความเก๋ มีความเก๋และสำหรับเรานะที่เป็น top one เราชอบน้องก้อง ต้องบอกว่าชอบตัวนี้ตั้งแต่ยังไม่แกะเลย
อืม
เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ที่แบบแปลกอ่ะ
อืม แปลก
แปลกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นกล่องสุ่มมาในรูปแบบนี้นะ แต่เสียดายนิดเดียวอ่ะยิ้ม
อืม
คืออยากให้มันกดแล้วมันเปลี่ยนภาพได้อ่ะ อันนี้คือถามว่ากดได้ไหมกดได้
เออ
แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
เนอะ
กดเฉยๆ
อยากให้ได้เหมือนแบบว่ากล้องสมัยเราเด็กๆที่เราเล่นปะเออ
ใช่ของเล่นอ่ะ ของเล่นแบบสมัยโบราณ สมัยเรายังเป็นเด็กน้อยสมัยโบแดงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> สมัยโบ <chuckles>
แต่ถามว่าชอบไหมก็คือชอบ เพราะว่า detail เขาน่ารักดูดิ น้องเอมม่ามาอยู่ตรงนี้แทนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องตัวนี้ก็คือเป็นที่หนึ่งในใจของเราไปในวันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าคอในวันนี้ยิ้มน่าจะทำสถิติของช่อง
อืม
Sheep and Friends ไปเลย ในการถ่ายเร็วที่สุดแล้วก็สั้นที่สุด
การที่
เพราะว่ามีแค่ 6 ตัวนะ แต่ก็ต้องบอกว่าถึงจะมีแค่
อืม
6 ตัวแต่น้อง
อืม
Emma แต่ละตัวเนี่ยก็จัดเต็มเรื่องของ detail และก็ความใหญ่บึ้ม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ชอบกล่องสุ่มที่แบบตัวใหญ่ๆเต็มตาเนี่ย เรารู้สึกว่าน้อง Emma เนี่ยน่าจะเป็น choice ที่ดี แล้วก็หลังๆมาเนี่ยน้องเขามีการแบบทำแบบ
อืม
story ที่แบบน่าสนใจนะ
เออเขามีการวางคอนเซปต์ของแต่ละคอนะ
ใช่ เราก็รู้สึกมันน่าสนใจเหมือนคอนี้อย่างที่เราบอกไปก็คือเป็นเรื่องราวของงานเทศกาลที่น้อง Emma เขาจัดขึ้น แล้วก็
อืม
ชักชวนเพื่อนที่แบบไปเที่ยวในงานอะแล้วแต่ละตัวก็แบบดูสื่อถึงแบบไปในธีมนั้นหมดเลยนะก็ทำได้ดีเหมือนกันค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ความเนี้ยบต่างๆอะเขาทำได้เนี้ยบอยู่แล้วนะน้องเอมม่าเพราะฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมไปจุ่มน้องกันนะทุกคน
อืมอืม หรือว่าใครที่แบบอยากจะจุ่มเลยตอนนี้ดูคลิปจบแล้วจุ่มเลยอย่างเงี้ยก็สามารถคลิกลิงก์ที่ description box ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว
บาย
บา ย
เหมือนไข่เลยอ่ะ
มีความวิงวิง ไข่เลยเหรอ ไข่วิงวิงอ่ะ
<laughs> อืม
ก็คืออาจจะเป็นมารดาของงูก็อาจจะแบบว่ามีความพิเศษกว่าคนอื่น
ไปเรื่อยไปเปื่อย
เรียกไปเปื่อย เป่าปี
แหมแม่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 ขึ้นมา
เป่าปีเรียกงู
เรียก